สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พูดคุยกับพีพัทยาเช้านี้อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับเพราะว่า ฝนตก <laughs> พัทยาฝนตกทั้งคืนเลยครับปรอยๆนะครับไม่ได้หนักนี่เช้านี้มาก็ยัง ปรอยๆอยู่นะครับไม่อยากจะเดินออกไปเพราะว่าเรา กระหม่อมบางนะครับกลัวจะไม่สบายเอานะครับก็เลยหยุด เดินออกกำลังกาย1วันนะครับก็ถือว่าเป็นการพักกล้ามเนื้อไปในตัวนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มาพูดคุยกันเช่นเคยนะครับจนกว่าโควิด -19 จะหายไปจากเมืองไทยหายไปจากโลกนะครับ ก็อยากให้ทุกๆท่าน รักษาสุขภาพนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเพื่อครอบครัวที่เรารักเหมือนที่ผมทำทุกๆวันนะครับ สำหรับเช้านี้ก็ขอบคุณคุณภรรยานะครับชงน้ำมะนาวมาให้รับประทานนะ เมื่อวานก็ ไป ถ่ายคลิปตอนเย็นนะครับก็คือคุณไม้ผู้พิชิตรังต่อนะครับโทรมากริ๊งคุณพี่ว่างหรือเปล่าครับวันนี้จะพิชิตรังต่อ อุ้ยเขาโทรมาชวนงี้จะพลาดอยู่ใหญ่นะครับคุณผู้ชมดูคลิปย้อนหลังไปก่อนหน้านี้1คลิปนะครับก็คือ หัวข้อว่ารังต่อ หัวเสือนะครับชื่อคลิปรังต่อหัวเสือ แล้วก็ไม้ผู้พิชิต ตอนที่1นะฮะ episode นี่ EP 1 พูดแบบ EP 1นะครับเดี๋ยววันนี้น่าจะ อัปโหลด EP 2 ให้ชมนะครับเพราะว่า เห็นเขาแกะไอ้ลูกตัวอ่อนเขารังต่อนะครับ แล้วก็เมื่อวานผม <laughs> โชคดีครับนี่ฮะยังมีแผลอยู่เลยฮะยังมีรอยอยู่เลยครับเมื่อคืนก็นอนปวดๆนิดๆ คุณไม้ก็บอกว่าผมโชคดีมากๆนะครับร่างกายผมแข็งแรงถึงไม่เป็นอะไรมากก็ถือว่า โอเคนะครับคุ้มกับการที่เราออกกำลังกายมาจะเข้า2เดือนเต็มๆแล้วนะครับ ก็เช้านี้เช่นเคยนะครับ ตื่นมาก็นี่แหละครับน้ำมะนาว คุณภรรยาทำให้นะครับ <laughs> งัดจากที่นอนด้วยเพราะว่าผมกะว่าไม่ได้ เดินออกกำลังกายแล้วก็นอนตื่นสายๆก็โอเคครับนี่คือกาแฟดำนะครับกับ ขนมปัง1แผ่นเช่นเคยนะครับ แล้วก็ <laughs> นี่ครับ นี่คือแยมนี่นะครับแม่น้องพลอยก็ทำมาให้นะครับแยมมันเบอรี่นะครับ ครับทาเข้าไป คุยไป กินไปก็แล้วกัน นะครับ ก็สัพเพเหระนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เมื่อวานก็ไปเจอน้องอังเปาเด็กอังเปาพูดเก่งมากนะครับ ผมยังชอบเลยว่าแนะนำให้เขาเป็นยูทูบเบอร์เด็กๆนะฮะ ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะไปสอนอีกนะครับว่าน้องอังเปานี่ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านนะครับโรงเรียนยังไม่เปิดแล้วก็ เขาเป็นเจ้าของ สถานที่ด้วยเจ้าของบ้านที่เราไปเอารังต่อเมื่อวานนะครับ รังต่อเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ ผม ขึ้นคำเตือนไว้ให้นะครับถ้าไม่มีประสบการณ์ถ้าไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญอย่าเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วที่เขาบอกว่าตอต่อตายเนี่ยตอต่อยตายนี่ครับเนี่ยเมื่อวานผมโดนต่อยนะครับ แต่โอเคครับผมโดนต่อยแค่ตัวเดียวโอ้โหคุณผู้ชมครับ มันปวดแสบปวดร้อน นะครับดีที่คุณไม้เขาทา อะไรนะเจลล้างมือ <laughs> ในคลิปนะครับ แล้วก็เมื่อวานเขาแบ่งตัวต่อมาให้ผม ตัวอ่อนนะครับตัวต่อตัวอ่อน ขาวๆเลยนะครับแล้วเมื่อวานผมลองกินดิบดูมันก็แย่ๆแต่ก็โอเคนะครับเห็นคุณไม้เขากินปั๊บปั๊บเลยผมก็ลองดูนะครับ ก็ ครั้งแรกเลยในชีวิตเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ สอบถามคุณไม้ดูเขาบอกว่าอาชีพนี้ที่ทำเนี่ยเป็นไงบ้าง เขาบอกว่าก็พออยู่เลี้ยงตัวเองได้ ในเบื้องต้นผมถามว่าลูกอ่อนของรังต่อเนี่ยไอตัวขาวเนี่ยเขาขายกันยังไง กิโลละ 1,200 ครับคุณผู้ชมไม่ใช่ถูกๆนะครับ มีหน้าละคนถึงหากันนะครับผมถึงบอกว่าถ้าไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญอย่าเด็ดขาดนะครับถึงแม้จะราคาสูงนะครับคำเตือนเลยนะครับอย่าเด็ดขาดแต่คุณไม้เขามีวิธีการนะครับ เมื่อวานเนี่ยผม เสียดายอยู่อย่างอยู่ตอนหนึ่งตอนที่เราไปพิชิตรังต่อตรงที่อยู่โคนต้นไม้ครับคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วผมกด จากกล้องตัวนี้แหละครับ ผมกดไว้แล้วก็กด stop แล้วพอเข้าไปใกล้รังต่อก็กดจะกด play แต่มือมันไม่ play ฮะ มันก็เลยหายไปช่วงหนึ่งผมขึ้นในคลิปว่าเสียดายมากๆนะครับ ส่วนไอ้รังต่ออันใหญ่ที่อยู่บนต้นไม้นั้นผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันสูงมากแล้วก็มันมืดมากนะครับแสงแฟลชแสงอะไรไปไม่ถึง แล้วก็การเอาลงมายากพอสมควรก็เลยให้คุณไม้เขาทำงานง่ายๆนะครับแต่พอเอารังต่อลงมาแล้วมันคุ้มค่าเหนื่อยจริงๆนะครับ ก็ได้ลูกอ่อน มารับประทานที่บ้านนะครับ ก็ นะครับ มันก็นะทุกวันนี้มันเป็นอาชีพที่ อะไรที่ทำได้ก็ทำเนาะอย่างผมเข้าสวนเมื่อวานก็เข้าสวนวันอาทิตย์ อยู่สวนทั้งวันเลยนะครับก็คุณผู้ชมดูคลิปย้อนหลังได้นะครับเมื่อวาน ก็ ทำนั่นทำนี่ไปกระจุกกระจิกกลับจากสวนก็6 โมงแล้ว เลยไปเลยฮะคุณไม้โทรมาชวนก็นู่นเลยไปเลยครับไปที่ หนองกระบอกซอย1เลยนะครับ ก็มีโอกาสก็จะไปถ่ายอีกบ่อยๆแต่ว่าคุณไม้เขาบอกว่ามีรังผึ้งหลวงรังผึ้งหลวงอีกประมาณ7รัง แต่ผึ้งหลวงนี่ก็เขาก็มีวิธีการเอานะครับคุณผู้ชมครับเอาแบบไม่ให้มันเสียชีวิตเอาแบบไม่ให้มันต้องมาต่อยเรานะครับมีวิธีนะครับอย่างเมื่อวานนี้ ตอนที่ขาดหายไปในช่วงคลิปครับก็จะเป็นคุณไม้เขาจะเอาสำลีที่เขาบอกว่าสำลีนะครับไปจุ่มกับน้ำมันเบนซินนะครับจุ่มกับน้ำมันเบนซินชุ่มเลยนะครับแล้วก็เอาไปอุดตรงรังอุดตรงรังหัวเสือนะครับอุดเลย อุดแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ10 นาทีที่ผมจำได้แล้วผมเอากล้องนะไปซูมตรงรังเลยมันดังงู ซึ่งส่วนนี้มันหายไปผมแบบ พลาดช็อตเด็ดมากๆนะครับ ดังสักพักคุณไม้จนไอ้เขางู มันเริ่มเมาไงฮะเสร็จแล้วมันก็ เงียบ พอเงียบปั๊บคุณไม้ก็จะรู้เลยว่าอ๋อ เขาก็เริ่มเลาะกิ่ง ไม้ไอ้ที่เขาเริ่มทำรังตั้งแต่เริ่มต้นนะเขาก็ตัดกิ่งเล็กๆน้อยๆ แล้วก็คุณผู้ชมก็จะเห็นนะฮะที่เขาหงายไอ้รังต่อมาให้เห็นก็เป็นรังไม่ค่อยใหญ่มากครับรังนิดเดียวนะครับ คุณไม้เขาก็เอาไป ให้น้องอังเปา น้องอังเปานี่เป็นหลานของคุณไม้นะครับแล้วเขาอยู่ตรงนั้นคุยเก่งมากเด็กคนนี้นะครับเขาก็เอาไอ้ ครีมไอ้ที่ถอนจักรแล้ฮะ <laughs> เรียกไม่ถูกเขาก็ดีดดึงออกมาไปดูคลิปได้ครับนะครับเมื่อคืนผมตัดเสร็จอัปโหลดตอนเที่ยงคืนกว่านะครับ ส่วนอีกรังหนึ่งก็เป็นต่อหัวเสือเหมือนกันครับแต่อยู่สูงมากสูงจากพื้นไปประมาณร่วม4 เมตรได้นะครับ4 เมตร ผมก็เลยไม่นี่แต่รังที่2นี่รู้สึกคุณไม้เขาจะใช้ รมควันเอานะครับใช้ เขาไม่ได้เผาให้มันตายนะครับคุณผู้ชมครับเขาใช้ผ้านะครับแล้วก็ เผาแล้วก็ใช้ความร้อนอะรมไปตรงรูอะฮะรมมัน เดี๋ยวมันมีรังนะผมเก็บรังมาขอรังมานะครับที่จริงเดี๋ยวเอารังมาโชว์ <laughs> เดี๋ยวผมกด stop แป๊บหนึ่งแล้วจะเอารังมาโชว์นะครับ มันก็จะไหม้ตรงแค่ช่วงปีกนอกนิดเดียวเองนะครับเดี๋ยวสักครู่เนี่ยผมจะไปเอารังมาให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือรังต่อหัวเสือนะครับ อันนี้คือรังใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ ปึ๊บ นี่นะครับข้างใต้จะเป็นอย่างนี้นะครับ คงไม่มีเหลือสักตัวนะ <laughs> นะครับ อันนี้คือรังที่อยู่สูงนะครับอันนี้รังนี้คือผมไม่ได้ถ่ายตอนเอานะเพราะมันสูงมากแล้วก็มืดนะครับ นี่คือรังนะครับตัวนี้คือจะได้ลูก ตัว อ่อนเยอะมากๆนะครับตัวนี้นะครับรังนี้แหละครับที่ตอดผมก็เลย เก็บมาซะเป็นที่ระลึกถามว่าตรงนี้นะครับที่คุณไม้เขารมควันนะครับมันจะมี ช่วงดำๆนิดหนึ่งนะครับคือเขาจะเผา เขาไม่ได้เผาทั้งรังนะครับที่เขาแนะนำไว้ว่าห้ามเผาทั้งรังนะครับก็คือ ใช้ไฟลนจากนี่นะครับยิงทิ้งระยะห่างแล้วก็ลนตรงรูที่เขาเข้านะครับต้องเห็นรูเพราะต่อเขาจะมีรูเข้าของเขานะครับ ปึ๊บแล้วก็ ทิ้งไว้มันก็จะดังงู เหมือนกันนะครับแล้วก็เขาก็จะสลบแล้วมึนไปเลยนะครับอาจจะมีตายบ้างแต่น้อยสุดนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ว่าไม่มีตายนะครับ ก็บางทีที่กำลังจะเอาตัวอ่อน มันยังนี่อยู่ก็ต้อง ฆ่ามันนะครับแต่รับรองได้เลยว่าวิธีนี้คือการรักษาตัวต่อให้อยู่แล้วเขาไปทำรังใหม่ได้นะครับมันเป็นวัฏจักรของมนุษย์นะครับไม่ได้ไปรังแกสัตว์นะครับเพราะว่ารังหัวต่อนี่ถ้าเจอที่ไหนนะครับแจ้งผมมาได้นะครับถ้าอยู่ในพื้นที่เมืองพัทยา คุณไม้ยินดี ไปเอาให้ฟรีครับหมายถึงว่าไป พี่คิดรังต่อให้ฟรีเลยนะครับไม่คิดค่าแรงแล้วเพราะว่าเราได้ลูกต่อมาเราก็จะได้ไปขายนะครับนี่นะครับ รังต่อหัวเสือนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ นี่ฮะ เก็บไว้นะครับเบานะครับคุณผู้ชมเบามากๆนะครับรับเบาจริงๆนะครับ ก็นี่แหละครับ เช้านี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ขน <laughs> มปังทาเรียบร้อยนะครับกินไปคุยไปสไตล์พีพัทยา ฝนตกแล้วครับคุณผู้ชมครับ ฝนตกแล้วครับ ปีนี้ก็ตั้งใจนะครับจะกลับไปทำนาที่บ้านนะครับเป็นนาของพ่อตานะครับ ตั้งใจมากๆเลยนะครับเผอิญติดโควิด -19 เลยกลับไม่ได้นะครับ ก็เมื่อวานพ่อตาโทรมา ขอบคุณพ่อตามากนะครับ เมื่อวานพ่อโทรมาบอก เฮ้ยไปโจสได้เนอะ แม่พ่อบอกว่าไถนาแล้วนะ ภาษาเขมรพ่อจะพูดผมภาษาเขมรตลอด บลาโอโซพ่อถามพ่อเท่าไหร่เอาแต่ปีเปื้อน แต่มันอ้อยประปนโอนอ้อย คือเดี๋ยวให้เมียโอนไปให้ <coughs> นะครับ <coughs> พ่อก็บอกว่าก็จะซื้อ ข้าวเปลือก ที่จะใส่หวานสำหรับหวานประมาณ5กระสอบ แล้วก็จะจ้างเขาหว่านนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็มีฝนตกประปรายทั่วพื้นที่นะครับเพราะคนใช้ก็มีตกนะครับแล้วก็ผมก็ขุดสระไว้ด้วยนะครับก็นะครับปีนี้ก็น่าจะ โควิดหายเราเดินทางกลับบ้านแน่นอนนะครับ ฝนตกแล้วครับ วันนี้คุณภรรยา ไป เขาเป็นเวรกันนะครับโรงแรมช่วงนี้ปิดก็จริงแต่ว่าก็สลับกันไปดูแล ไปทำนั่นทำนี่นะครับวันนี้ก็ต้องไปโรงแรม1วันนะครับกำลังเตรียมตัวเดี๋ยวก็ออกไปส่งคุณภรรยานะครับ <coughs> ฝนตกแล้วนะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ ก็ลืมทักทายเป็นภาษาเขมรนะครับ สวัสดีไงจันก็คือสวัสดีวันจันทร์นะครับสวัสดีไงจันทร์นะครับในสติกเกอร์ไลน์มีนะครับ โม เพะกาแฟเพะนี่กินเพะโมเพะกาแฟ นมปัง บาง <laughs> ทีบางคำก็ทับศัพท์นะครับ โมเพะกาแฟนมปัง ก็เนี่ยมีน้ำ อีกเช่นเคยนะครับ ต้องขอบคุณแม่น้องพลอย <laughs> เดินยังไงก็ พูดคุยกับพีพัทยาเช้านี้ก็คงจะ คุยเพียงเท่านี้นะครับ ฝนเริ่มมาละเสียงจะดังละ ขอบคุณที่เข้าชมเข้าติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆนี้ผมก็จะอัปโหลด รังต่อหัวเสือตอนที่2นะครับไม้ผู้พิชิตอย่าลืมติดตามชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ตัวเฮยเนบัตเนอร์ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าปะเนี่ยคลิปทำไมคลิปมุก <laughs> อาจจะพูดผิดบ้างนะครับต้องขออภัยนะครับ เมียนประกรุบเคลียนได้บัตเนอร์มีเงินทุกๆท่าน ขอบคุณบัตรขอบคุณครับ